ครับ สวัสดีครับ วันนี้แวะมาชิมนะครับ สุดยอดของอำเภอสองคาบเกี่ยวอำเภอล่องกวาง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสมุนไพร ครับ หากท่านผ่านมาขาล่องพลาดไม่ได้ ป้าย ใหญ่โตเห็นชัดเจนนะครับ บรรยากาศร่มรื่น โอกาสแรกมอบก่อนเลยครับ ผ้ากันเปื้อน ฉบับ พี เอ พี Gas นะครับ
ค่ะ
ครับ คุณแม่ครับก่อนอื่นต้องสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมมาจาก พี พี Gas เนาะ
ค่ะ
ขออนุญาตให้คุณแม่โปรโมทร้านหน่อยนะครับ ว่า
อืม
มีอะไรบ้างตั้งอยู่ตรงไหน
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีสินค้าแนะนำไหมอะไรยังไงครับ
ค่ะก็ ร้านแม่นะคะก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะเป็นไก่มะระตุ๋นสมุนไพร อ่าที่ที่ตั้งแต่ในเมืองแพร่จะมีที่เดียวนี่แหละ
ครับ
ค่ะแล้วของเราก็ติดถนนเนาะติดถนนสายอ่างาวเนาะแพร่งาวเนาะแล้วก็แล้วก็มีอ่า
อืม
ไม่ใช่มีแต่ก๋วยเตี๋ยวก็มีข้าวมันไก่มีข้าวกะเพรา อ่าถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมได้ค่ะราคาย่อมเยาแล้วก็อร่อยค่ะลูกค้าที่มาใช้บริการร้านนี้ก็จะบอกว่าเออถ้าถ้ามาต้องแวะกินให้ได้อ่าต้องต้องทานให้ได้ร้านนี้ค่ะแต่เราก็บริการลูกค้าเป็นกันเองเนาะก็อ่าบรรยากาศก็ร่มรื่นมีดอกไม้มีอะไรให้ชมเนาะ
อืม ครับ
อ่าก็ขอบคุณค่ะสำหรับพี่น้องที่มาใช้บริการนะคะ
ครับ
สำสำหรับคนที่หาร้านไม่เจอคุณแม่ฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ
ค่ะร้านของคุณแม่ก็คือเนาะ อ่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระตุ๋นสมุนไพรก็ร้านอ่าคุณป้าติ๋มเนาะ
ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองสามศูนย์เก้าสามเจ็ด อ่าแถวอำเภอสองคือบริการส่งถึงที่ค่ะ
อืม
สิบชุดขึ้นไปนี่ส่งส่งถึงที่เลยแถวอำเภอสองนะคะ
ครับ
ค่ะก็มีบริการส่งด้วยนะคะ
อ่า ครับสำหรับ
ครับผม
อ่า
ใครที่หาไม่เจอก็สามารถโทรมาได้นะครับ คุณแม่ส่งไวถึงที่
ค่ะ
ครับ
ทุกคนทุกท่านถึงบ้านเลยนะครับ
อ่า ค่ะ
ครับ
เราจะให้คุณแม่เนี่ย บอกข้อดีของ พี เอ พี มาสามข้อ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ข้อแรกมีอะไรบ้าง
ข้อแรกก็คืออ่าเอาเอาเอาการมาบริการก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
อ่า อ่าเอามาส่งเร็วทันใจค่ะแล้วก็
อืม
ครับ
ครับ
บริการดีเนาะก็ข้อแรกเลยเนาะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราต้องใช้แก๊สของเราเยอะแต่ละอาทิตย์เนาะ
ครับ
อย่างน้อยก็ ห้าถึงหกถังเนาะต้องสแปร์ไว้เนาะก็
อืม
อืม
บริการดีเยี่ยมมากเวลาโทรไปปุ๊บก็สั่งก็มาส่งปั๊บเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือข้อที่หนึ่งเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ แล้วข้อที่สองครับ
ค่ะ ข้อที่สองก็คือ ประหยัดมาก
อืม
อืม
เต็มประหยัดอ่าเราเราเคยใช้ยี่ห้ออื่นมาแล้วแต่ยี่ห้อนี้นี่ใช้แล้วก็รู้สึกว่านานขึ้นเนาะ
ครับ นานขึ้น
อืม
นานขึ้น
อืมก็ช่วยลดต้นทุน่เนาะของเรา
อา ช่วยลดต้นทุนนะคะแล้วก็
ครับ
อืม
แก๊สมีคุณภาพค่ะถึงได้ใช้มันตลอดเนาะอ่า
ครับ อืม โอ้โห มีสองข้อแล้วข้อที่สาม
อ่า ข้อที่สามก็คืออ่าทางคนอ่าทางผู้ผู้ผู้ที่บริหารเนาะเขาก็
ครับ
เขาก็ดีเนาะเวลามีงานอะไรเขาก็มาช่วยสนับสนุนเนาะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นงานงานอย่างงานคริสต์มาสก็เอาของมาให้ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ว่าอ่าเราได้ส่วนนี้เนาะจากการที่เราเป็นลูกค้าประจำเนาะก็เห็นว่า
อืม ครับ อืม
ดูแลดีมากค่ะอ่าดูแล
ครับ
อ๋อ
ดีมาก
ต้องขอบคุณคุณแม่
ครับ
ค่ะ
มากครับ
นั่นแหละครับ
สรุป ครับ ก็ขอ
ดรอาร์มนั่งอยู่ตรงนี้ Founder and ซี อี โอนะครับ
ครับ
ขนมแจกเด็กๆคริสต์มาสก็มามอบให้ เราไม่ได้ขายแก๊สอย่างเดียว แต่เราผูกพันนะครับ และช่วยกันประชาสัมพันธ์ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ